สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณัง มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถา สักกาเรนะ สังฆัง ครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย สมาทานบุญกฐินโดยพร้อมเพรียงกัน สักกาเรนะ สังฆัง โน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถา มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถา
คัจฉามิ
ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ
บอกว่ามีแห่งเดียว แล้วก็แห่งแรกของจังหวัดสมุทรสงคราม คือที่วัดดอนมโนรา ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญฉีดแอลกอฮอล์นะคะ ตามมาตรการการป้องกันไวรัสโควิด-19 ค่ะตอนนี้ท่านนะคะ ซึ่งประกอบด้วยท่านรองสิริศักดิ์หลวงหรือตาหลวงตาหลวงอำเภอดำเนินสะดวกนะคะ คุณพิทักษ์หรือตาหลวง
นะเถระภุชะเก ตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ ติพุทธ
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองท่านหัวหน้าส่วนราชการประเคนภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าทุกรูป ครอบครัวที่ 5 ครอบครัวที่ 7 ครอบครัวมาพวง
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระ